สวัสดีครับ คลิปนี้ก็นะครับเอา ระยะไฟนะครับ ที่เราเดินกันนะครับ เปรียบเทียบกันให้ดูไปเลยว่าช็อตต่อช็อตช็อตต่อช็อตเป็นยังไงบ้างนะครับ คลิปนี้จะมาเน้นเรื่องแสงไฟกันนะครับ ลองดู โอเค อันนี้เสียงชัดเจนไหมครับ ถ้าไม่ชัดเจนก็บอกได้นะครับ พอดีมี test ระบบเอาเสียงใส่เข้าไปหน่อยนึง
สวัสดีครับ คลิปนี้ก็นะครับเอา
อ่า
ระยะไฟนะครับ ที่เราเดินกันนะครับ เปรียบเทียบกันให้ดูบอกได้นะครับ
โอเค
พอดีมี test ระบบเอาเสียงใส่เข้าไปหน่อยนึงครับ คลิปนี้ก็นะครับเอา ระยะไฟนะครับ
โอเค
ที่เราเดินกันนะครับ เปรียบเทียบกัน
หรี่เสียงลงนิดนึงละนะครับ
ได้นะครับ
ถ้าเกิดว่าเสียงเพลงดังไปก็บอกได้นะครับ โอเค เริ่มต่อไปเลยนะครับ อ่า โอเค คลิปนี้นะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ คือ ผมเอางานของผมมาเองทีนี้เราก็ให้คนที่ร้าน พนักงานนี่แหละทำงานกันมาสองปีแล้วนะครับ ทีนี้เราก็คิดว่ามันจะเป็นงานง่ายๆสำหรับคนที่ทำงานมาสองปีนะครับ ถามว่าง่ายไหมในสายตาผมเนี่ยที่เป็น คนทำป้ายเนี่ยผมมองว่ามันง่ายมากนะครับ แต่ในสายตาของช่างคือ เขาอาจจะไม่รู้นะครับ แต่ทีนี้ก็จะไม่พูดว่าตัวเองไม่รู้นะครับ ทีนี้พอให้ทำจริงๆเนี่ยเละออกมาขนาดนี้เลยนะครับ ผมก็เลยเอา สิ่งที่เขาส่งมาให้ผมเนี่ยตั้งแต่ช็อตแรกเลยนะครับ เอามาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ หรือว่าเอามาให้ลูกค้าในไลฟ์ผมเนี่ยดูกัน เพราะว่า ขนาดทำมากับผมเนี่ยมาสองปีนะครับ ยังไม่ได้ตามที่ผมคิดเลย ยังไม่ได้ยังไม่ได้สิ่งที่ผมคิดเลยว่า ผมคิดว่าเขารู้แล้ว แต่แต่ทำเขาจริงๆไม่รู้ เพิ่งจะรู้เนี่ยสองปีละ เพิ่งจะรู้ว่าต้องทำยังไงนะครับ อันนี้ขนาดประสบการณ์สองปีนะครับ ทีนี้ผมก็เลยคิดว่านะครับ ถ้าเกิดว่า ตัว งานป้ายแบบเนี้ยขนาดช่างทำป้ายมาตั้งสองปีแล้วยังทำไม่ได้ ถ้าเกิดเป็นลูกค้าเนี่ยมาดูคลิปผมมาผมว่า มาดูคลิปผมคลิปเดียวเนี่ยรู้เรื่องเลยนะครับ จะให้เคลียร์ให้ชัดเจนไปเลยว่างานแบบเนี้ยมันจะต้องยังไงจะทำยังไงแบบไหนอะไรยังไงแบบนี้นะครับ อ่าโอเค ทีนี้ก็ เริ่มกันเลยละกัน คือตัวไฟพวกนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมแชร์ แชร์ลงบนไอ้นี่ของผมหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวนะ ผมแชร์ แชร์ลงบนโพสต์ผมหน่อย อ่าโอเค เสียงดนตรีดังไปไหมครับหนึ่งท่านที่เข้ามานะครับถ้าเสียงดนตรีดังไปฝากบอกหน่อยนะเพราะว่าวันนี้เบื่อเบื่อเราเอาเสียงเข้าระบบนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าเสียงดังไปบอกหน่อยนะฮะเพราะว่ากะว่าจะให้มันมีเพลงคอคอนิดนึงนะครับโอเคถ้าไม่ดังผมก็เริ่มต่อเลยละกันนะครับ คืองานเนี่ยที่ผมทำเนี่ยนะครับเสียงเพลงดังไปบอกหน่อยนะครับเดี๋ยวผมเขียนบอกหน่อยละกัน อ่า เพลง เพราะว่าผมไม่ได้เปิดไงเดี๋ยวกลัวว่ามันจะเป็นหนกผมไม่ได้เปิดในโทรศัพท์กลัวเสียงมันสะท้อนเพลงดังไป บอกหน่อย บอกหน่อยนะอ่าโอเคนะครับ ทีนี้ตัวงานชุดเนี้ย คือ คนทำงานกับผมมาสองปีเนี่ย ยังทำไม่ได้นะครับผมก็เลยมองว่าเฮ้ยนี่ขนาดเขาทำมากับเราสองปีแล้วยังทำไม่ได้ถ้าเป็นลูกค้านี่หมดสิทธิ์เลยลูกค้านี่คุยกันไม่รู้เรื่องเลยผมก็เลยคิดว่าไหนๆมันมีประเด็นกับผมมาแล้วผมก็เลยเอางานมาให้เพื่อนๆได้ดูกันหน่อยว่าเฮ้ยงานแบบเนี้ยมันจะต้องแก้กันยังไงนะครับอ่ะก็ลองดูคืองานชุดเนี้ยนะครับตู้เนี่ยมีอยู่สองตู้นะครับงานมีอยู่สอง งานป้ายมีอยู่สองงานเอ้ยมีอยู่สองป้ายนะครับคือ ด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับก็คือจะเป็นป้ายสองหน้าส่วนด้านขวามือจะเป็นป้ายหน้าเดียวนะครับ เห็นไหมฮะอันเนี้ยเดี๋ยวผมซูมเข้าไปดูให้ชัดๆนะครับด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นด้านจะเป็นป้ายสองหน้าอ่าผมเขียนไว้ก่อน สองหน้านะ ชัดๆไปเลย แปลกใจทำมาสองปี ยัง อ่านงานไม่ได้ก็เลยคิดว่าถ้าเป็นลูกค้าลูกค้าคงปัญหาเยอะแน่ก็เลยคิดว่าเอ้ยหรือว่าจะเอามาให้ลูกค้าดูหรือเพื่อนๆในไลฟ์อาจจะอยากจะรู้ก็ ก็ ลองดูกันนะครับแต่ผมว่ามันไม่มันไม่ยากครับสำหรับผมอะแต่ว่าบางคนเขายากสำหรับเขาแล้วเราคิดว่าเขารู้แล้วเขาบอกว่าครับครับครับแต่เขาทำมาผิด ผมก็เลยว่าเอ้ยมันไม่น่าจะใช่ละก็เลยเอามาเคลียร์กันดีกว่านะครับ อ่าอย่างตัวเนี้ย สองหน้าก็คือป้ายสองหน้านะครับหนึ่งหน้าก็คือป้ายหน้าเดียวด้านหลังเป็นเหล็กนะไอ้สองหน้าก็คือมีอะคริลิกสองด้านนะครับทีนี้การเดินไฟเนี่ยคือ ผม test มาเนี่ยผมเอาไฟ ที่เป็นไฟไอ้ด้านบนเนี่ยอ่ะผมวงให้ดูแล้วกันเพื่อนๆ คือผมเอาไฟตัวเนี้ยมาเดินที่สันนะครับ อ่ามาเดินที่สันสันป้ายอ่ะนะ ทีเนี้ยปรากฏว่าไฟมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ไฟมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ทางทีมงานผมเขาก็บอกว่า เอ้ย พี่เอายังไงดี เขาเออเขายังไม่ได้ถามผมเลยแหละ เขามาปุ๊บก็ใส่เลย เขาไม่ถามผมเลยนะครับ ทีนี้เขามาปุ๊บเขาก็ใส่เลย ก็คือเขาอ่ะ ไอเดินหนึ่งหน้าเนี่ยเขาเดินแบบนี้อยู่แล้ว แต่ไอเดินสองหน้าเนี่ยเขาเอาไฟที่เป็นไฟ high power อ่ะ ไฟเม็ด เม็ดเท่าหัว เอ่อ เท่าเหรียญสิบบาทอ่ะ เม็ดใหญ่ๆ high high power มาติดที่สัน สันตรงนี้โดยรอบ อ่า เดี๋ยวผมจะวงให้ดู เนี่ยเขามาติดที่สันแบบเนี้ย ติดที่สัน ติดที่สันอย่างเงี้ย โดยรอบ แล้วก็บอกผม อ้าวพี่ มันพอเปิดไฟมาแสงมันไม่เหมือนกันนะพี่ ทำไงดี อ่า ทีนี้เราก็เลยบอกเขาไปแนะนำไปว่า เออ ก็เองก็เอาไฟชนิดเดียวกันสิ อันนี้คุยทางโทรศัพท์นะ เองก็เอาไฟชนิดเดียวกันน่ะ แล้วเองก็เอาไปตัดพาร์ทบูดมาแผ่นหนึ่ง แล้วเองก็เอาวางไว้อยู่ตรงกลางตู้นะครับ ตู้มันหนา สิบห้า เซน หรือ สิบ เซนก็ได้ แล้วแต่ แล้วแต่เราอะนะ เองก็เอาไอ้แผ่นตัวเนี้ย พาร์ทบูดตัวเนี้ย เอาไปวางไว้กลางตู้เลย แล้วเองก็เดินไฟ test ก่อน เองเดินไฟ test เป็น test นิดเดียว แล้วเป็นแค่ก้อนเดียว เพื่อที่จะเปิด test แสงไฟดูว่าไอ้ตู้หนึ่งหน้าที่เดินแบบถูกต้องกับไอ้ตู้สองหน้าที่ที่เราจะ test กันแค่นิดเดียวอ่ะ ดูซิแสงมันจะออกมาเป็นยังไง ทีนี้พอผมบอกไปแบบนี้ปุ๊บพวกก็เล่นมาแบบนี้เลย นี่เขา test มาแบบนี้ อ่ะเขา test มาแบบนี้เลย พอ test มาแบบนี้ปึ้งก็ถ่ายรูปมาให้ผมดูสิครับ ถ่ายรูปมาให้ผมดู ผมก็ดูไป พอดูไปเสร็จ ผมก็บอกเขาว่า ไอ้ที่การ test ไฟเนี่ย ที่ผมบอกไปเนี่ย คือคุณน่ะ ต้องเอาไฟเนี่ย มา test แค่ช่วงเดียว ไม่ได้ว่าเดินเต็มตู้แบบนี้ คือ test แค่ขยุมเดียว test นิดเดียว test ไม่เยอะ นึกออกไหมครับ อ่าผมปิดเสียงสะท้อนหน่อยโทษที สะท้อนอะไรบอกได้ test เนี่ยคือการ test เนี่ยของผมเนี่ยสมมุติเดินแค่ห้าอันเนี่ย test แบบ test แบบนี้นะ เพื่อนๆเวลา test ไฟ test อย่างเงี้ย สมมุติเราจะเดินแค่ห้าอัน เรา test ตรงกลางเหมือนกัน อ่า test แบบนี้เลย แล้วผมก็คิดว่าเจ้าตัวเนี่ยเขาจะ test แบบผมก็คือเอาตัวห้าอันนั้นเนี้ยมาเดินแล้วมาเดินอยู่ตรงกลางตรงนี้ นึกออกไหมอันเนี้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีหกอัน ผมก็นึกว่ามันจะเข้าใจตรงกับเราว่าเอาแค่หกแท่งแล้วมาเดินแค่ตรงกลางพอ แล้วดูซิว่าแสงมันจะออกมาเหมือนกันไหม ปรากฏว่าไม่เลย พวกทำมาแบบนี้นะครับ เสียเวลาไปสามชั่วโมงในการทำงานชุดเนี้ยผมเบื่อมาก ก็เลยเอามาให้เพื่อนๆดู อ่ะ ทีนี้เขา test มาแบบนี้ พอ test มาแบบนี้ไฟมันก็ออกไม่เหมือนกันอยู่แล้ว พอ test มาแบบนี้ปึ้ง ผมก็บอกงั้นก็ส่งรูปไฟมาดูสิว่าเปิดไฟแล้วเป็นยังไง มันก็ออกมาเป็นแบบนี้ไงเพื่อนๆ อ่า ไอ้ด้านขวาเนี่ยก็คือไฟปกติ อันเนี้ยคือปกติ อ่า ปกติ อ่า ส่วนไอ้ด้านเนี้ยนะครับ ก็ ไฟเดินแบบเขาไง เนี่ย มันก็เป็นอย่างนี้ มันก็ไม่ปกติ อ่า นึกออกไหม อันเนี้ยรอบแรกผมก็ไม่เอา โอ้ย เอาแบบนี้ไปได้ยังไงเรา ลูกค้าเขาเห็นเนี่ย เองเดินมาอย่างเงี้ย ลูกค้าเขาเปิดตู้นี้เสร็จปึ้ง แล้วเขามาเปิดตู้นี้ แล้วผลออกมามันจะเป็นยังไง อันนี้คนทำงานมาสองปีนะ เนี่ยเขาทำแบบนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็น ลูกค้า เนี่ย ถ้าเป็นลูกค้ามาเห็นกับผมแล้วเนี่ย ลูกค้ารู้เลย ดูคลิปนี้แล้วรู้เลยว่า มันเป็นแบบนี้นี่เอง อ่ะ อันนี้คือรอบแรกนะครับ ผมก็เลยบอกนี่แหละเหตุผลของเองที่เองไม่เดิน ให้มันได้ระยะ ตามตู้ที่ เราเดินไว้แล้ว คือตู้หน้าเดียวเองต้องเดินระยะให้มันได้ อ่า เองนึกออกไหม เดินระยะให้มันได้ แล้วไฟมันจะออกมาสวย อ่า ผมก็บอกไปแบบนี้ อ่า พอเวลาผ่านไป ยี่สิบ นาทีนะครับ อ่า ผ่านไป ยี่สิบ นาทีนะ มารอบที่สองแบบนี้ครับ เพื่อนๆ คุณลูกค้า รอบที่สองครับ มาแบบนี้ครับ อ่า เอาดูไฟก่อน ดูไฟก่อน อ่า รอบที่สองมาแบบนี้ ผมก็เลยบอก ทีมงานอันน่ารักของผมไปว่า ไอเนี่ยตู้ไฟเนี่ยตู้หน้าเดียวเนี่ย ผมก็นับไฟไง มันได้อยู่ประมาณสักยี่สิบกว่าอัน ผม แล้วผมก็มานับไฟตัวนี้ มันก็น้อยกว่า คือระยะการวางไฟเนี่ย มันน้อยกว่า ไอตัวตู้ หน้าเดียว นึกออกไหมฮะ พอผมเห็นเขาเดินไฟแบบนี้ปึ้ง ผมก็เลยแบบ ทำไมมึงไม่เดินไฟ อันนี้หยาบนิดนึง ทำไมมึงไม่เดินไฟแบบ ตู้สองหน้าวะ ทำไมมึงต้องเดินให้มันน้อยกว่าตู้สองหน้า เอ้ย ทำไมมึงไม่เดินไฟให้มันเหมือนตู้ข้างๆอ่ะ ที่มันแน่นๆน่ะ อ่า แล้วมันก็จะสว่างอ่ะ มึงเข้าใจหรือเปล่า มึงเดินแบบเนี้ย ไฟมันน้อยอ่ะ แล้วเวลามึงเปิดไฟออกมา มึงก็จะเห็นเป็นภาพว่า ระยะของแสงไฟอะที่มันออกมา มันไม่เท่ากัน นึกออกไหมฮะ ไอ้ตู้ขวาเนี่ยมันโอเคอยู่แล้ว ตู้เนี้ยมันโอเคอยู่แล้ว อ่ะ ผมย้ายมาด้านนี้ก่อน ในคำว่าโอเคของผมเนี่ย อ่ะ ตู้เนี้ยมันโอเคอยู่แล้ว พอเองไปเดิน เองก็เดินมาแบบนี้ แล้วเองก็เดินอ่อนแบบนี้ อ่ะ ผลของมันเป็นยังไง อ่ะ คุณลูกค้าดูเลย อ่า แต่อันนี้จริงๆแล้วไฟออกด้านขวาเนี่ยไฟโอเคนะ แต่ว่าเงาเนี่ยมันเงามันอาจจะรูปถ่ายมันอาจจะถ่ายไม่สวยนะครับ เพราะว่ามันสวยมาตั้งแต่แรกแล้ว มันสวยมาตั้งแต่ตู้นี้อยู่แล้ว มันสว่างตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ แต่ไอ้ตู้เนี้ย ตู้ด้านซ้ายมือเนี่ยคือแสง ออกเป็นจ้ำๆ ออกขาวก็จริงแรงก็จริง แต่ออกเป็นจ้ำๆ ขาวเป็นจ้ำๆ ขาวเป็นดวงๆ อ่า เดี๋ยวผมทำเป็นดวงๆให้ดูแล้วกัน จะได้เห็นภาพ อ่าเห็นไหม คือเวลามองมันเราเราวัดกันที่เงา เงาขาวมันแบบเห็นเป็นดวงดวงเป็นแบบอย่างเงี้ยนิดเดียวมันก็ไม่ได้ นะครับ อย่างเงี้ย ถ้าเกิดลูกค้าไม่ได้ซีเรียสก็ปิดทิ้งไปเลยไม่ต้องไปดูเลื่อนผ่านไปเลยแต่สำหรับผมผมซีเรียสเรื่องพวกนี้มากนะครับ แต่ผมก็เจอ งาน บางงานน่ะเขาไม่ค่อยซีเรียสแต่เราก็ เราทำไปแล้วแล้วมันมันขัดใจเราเราก็ไม่ได้เราปล่อยไม่ได้อย่างเงี้ยมันจะเป็นเงาเป็นดวงดวง เหตุผลเพราะอะไรเพราะว่า ตู้เนี้ยมันเป็นตู้สองหน้าแล้วผมอ่ะเอาอะคริลิกเข้าไปเออเอา plywood อ่ะไปอยู่ตรงกึ่งกลางนะครับทีนี้ไฟเนี่ย ไอเดินเท่ากันเนี่ยมันก็ยังมี เงากันอยู่นิดนึงคือจริงๆแล้วเนี่ย ระยะของตู้เนี่ยมันสองหน้าใช่ไหมเราเอาอะคริลิกเอ้ยเราเอา plywood ไปอยู่ตรงกลางเท่ากับระยะการวางไฟเนี่ยที่ห่างจากแผ่นหน้าเนี่ยมันระยะมันจะน้อยนะถ้าระยะมันจะน้อยอ่ะโดยปกติแล้วไฟเนี่ยมันจะต้องเดินให้แน่นขึ้นเพราะว่า เอาง่ายๆช่องว่างมันน้อยนะครับนึกออกไหมช่องว่างมันน้อยมันเราก็ต้องใส่ไฟมันถี่ขึ้นอันเนี้ย ผมไม่เข้าใจเลยเขาทำงานมาสองปีเขาทำไม ไม่รู้ตรงนี้ผมไม่เข้าใจแต่ทีนี้รู้ละก็คือเคลียร์แบบเคลียร์ให้มันเด็ดขาดไปเลย อันเนี้ยบางร้านบางท่าน อาจจะไม่ซีเรียสก็เลื่อนผ่านไปเลยไม่ต้องไปดูแต่ ทางเราอ่ะมันไม่ได้มันต้อง มันต้องเป๊ะเท่านั้นถึงจะปล่อยออกไป รอบสองใช้ไม่ได้ก็ ด่าไปรอบนึงด่าไปให้รับรู้ว่าคือต้องใช้ผมบอกช่างไปว่าต้องใช้ make sense น่ะคือคุณต้องคิดตามว่า แผง พาร์ทวูดเนี่ยมันอยู่กึ่งกลางแล้วระยะของ ระยะองระยะของการ กระทบของไฟเนี่ยมันแคบมากคุณก็ต้องเติมไฟให้มันแน่นขึ้นนึกออกไหมฮะแน่นขึ้น เวลาเดินไฟมันแน่นขึ้นเนี่ยอะคริลิกออกมามันก็จะขาวทั้งทั้งแผ่นอ่าเคลียร์นะครับ ทุกท่านถ้าไม่เคลียร์ เม้นถามผมได้นะครับ ส่วน ตู้ที่สาม รอบที่สามแล้วกันไม่ได้เรียกว่าตู้ที่สามหรอกอ่ารอบที่สาม รอบที่สามเพราะก็มา แบบนี้เลยมันประชดผมเปล่าไม่รู้นะ อันนี้คือตู้หน้าเดียว แบบเดิมไม่มีปัญหาถูกต้องไหมฮะส่วนอันนี้คือตู้สองด้านมันประชดผมเปล่าก็ไม่รู้มันเล่นผมซะเปลืองไฟที่หายเลยคราวนี้ แต่ก็โอเคคือลูกค้าเขาไม่ไม่รู้อยู่แล้วลูกค้าเขาดูแค่ปลายทางว่าไฟมันออกมาเหมือนกันจบนะครับทีนี้ ตู้ที่สามก็ ไฟอันนี้เปิดในเวลาผมปิดไฟในร้านนะครับ ก็ สว่างไม่มีจ้ำไม่มีอะไรเลยนะครับ งานมันก็ผ่านได้นะครับ ซึ่งซึ่งทั้งหมดลูกค้าอาจจะไม่รู้กับเรา แต่ผมแบบเนี้ยทุกงานผมเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่ง ถามว่าเปลืองไฟกว่าเดิมไหมเปลืองไฟกว่าเดิมอยู่ประมาณสัก อาจจะอาจจะเสียค่าไฟเพิ่มเข้าไปอีกสักร้อยสองร้อยบาทนะ อ่าร้อยสองร้อยบาท แต่ความสวยมันได้ได้สวยกว่ากันเยอะเลยนะครับ ก็ ลองดูนะครับ เพราะว่า ผมว่าไฟมันถ้าเป็นวงการป้ายมันรู้อยู่แล้วว่าไฟมันเพิ่มกันเท่าไหร่หม้อแปลงเพิ่มเออเพิ่มต้นทุนกันกี่บาทนะครับ แต่ทีเนี้ย ถ้าเกิดว่าปล่อยออกไปอ่ะ คือปล่อย อ่า สวัสดีครับ ถ้าเกิดปล่อยงานออกไปเนี่ย อย่างอ่าคุณธนงศักดิ์ถ้าเกิดเพิ่งเข้ามา เอาเอารูปแรกผมไปดูก่อน ผมเลยมาต้องไลฟ์เลย ถ้าผมไม่ไลฟ์ผมรู้สึกแบบ โอ้โห มันเล่นกับผมได้ไงเนี่ยทำงานมาสองปีครับเพื่อนๆ ทำงานร้านป้ายมาสองปี แต่ยังไม่เข้าใจเรื่องระยะ ช่องว่างของไฟ แล้วก็ยังไม่เข้าใจ เรื่องระยะของ แผงหลังกับแผ่นอะคริลิก คือเอาง่ายๆ ไอตัวแผงหลังเนี่ย สมมุติ มาตรฐานเจ็ดเซนแปดเซนใช่ไหม แล้วก็ด้านหน้าเป็นอะคริลิกใช่ไหม คือยังไม่เข้าใจแล้วคิดว่า อาศัยแค่ว่าคำพูดว่าครับได้ครับครับได้ครับครับได้ครับ แล้วเอาตัวผ่านไปผ่านผ่านตรงนี้ไปโดยที่ยังไม่เข้าใจจริงๆอ่ะเนี่ยปัญหาของผมเนี่ย อย่างเงี้ย เนี่ยดูเขาเดินไฟเนี่ย เห็นไหม เนี่ยเดินไฟแบบเนี้ย มันไม่ได้นะครับ พอมันไม่ได้ พอมันไม่ได้แล้ว เราก็ต้องมาเคลียร์ เคลียร์ให้ชัด เคลียร์ให้ชัดชัดจะจะไปเลยนะครับ ก็ ผมก็บอกไปว่าถ้าผมทำงานแบบนี้ผมใช้เวลา ไม่เกินครึ่งชั่วโมง ผมเสร็จ แต่สำหรับอย่างเงี้ยที่ไม่เป็นแล้วต้องมานั่งรื้อนั่งแก้ใช้เวลาหนึ่งวัน เกือบเกือบวันน่ะ ในการทำงานครั้งเนี้ย ก็อย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเป็นร้านป้ายก็เอาคลิปเนี้ยไปให้ลูกน้องดูว่าแบบเนี้ยเป็นยังไงนะครับ แล้วจะไม่ต้องมานั่งเสียเวลาเหมือนผมอีก ลูกน้องยังไม่ต้องมานั่งเสียเวลากับงานแค่เนี้ย เลยนะ อันเนี้ยผมทั้งไลฟ์ให้ลูกค้า ทั้งไลฟ์เก็บไว้ดูเอง แล้วก็ทั้งไลฟ์ ส่งเดี๋ยวจะให้ลูกน้องผมที่มีปัญหาเนี่ย ให้เขาดูด้วยว่าเนี่ยงานแบบเนี้ยมันไม่น่าจะต้องใช้เวลานะครับ ก็น่าจะได้ประโยชน์แหละนะครับ ลองดู อ่า คือ ทำงานให้มันสวยๆดีกว่า แล้วก็เพิ่มมูลค่าได้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปแข่งราคากับเขามาก อย่างผมเนี่ย ผมบอกไปผมไม่เคยแข่งราคากับลูกค้า ผมบอกเท่านี้ลูกค้าบอกลดนิดนึงละกัน อ่ะลดไปสองร้อย ลดไปสามร้อย แต่ อย่างเงี้ยงานที่ให้ผมให้ใส่ลงไปเนี่ยคือเต็มที่ไปเลยกับสิ่งที่คุณสั่งมาคือไม่ต้องมามองว่าผมจะไม่เอาสิ่งที่ดีที่สุดให้คุณอ่าคิดเอาแค่นี้แล้วกันก็ผมก็ฝากร้านป้ายคิดอยากจะให้คิดแบบเดียวกันน่ะหรือว่าฝากลูกค้าว่าอย่าไปแข่งราคามะอย่าไปเอาราคาที่ถูกที่สุดเลยฮะเพราะว่าไอ้ที่ถูกที่สุดเนี่ยเขาเอาแบบนี้ให้คุณอ่าคุณดูซะคุณลูกค้านะนี่ไอ้ที่ที่ที่ถูกที่สุดเนี่ยคือเขาเอาไฟแบบนี้ให้คุณอ่านึกออกไหมแต่ไอ้ไอ้ไอ้ของผมเนี่ยแล้วไฟคุณลูกค้าเปิดมาก็จะแบบนี้ตรงกลางสว่างหน่อยนึงเป็นกระหย่อมกระหย่อมแต่ไอ้ของผมเนี่ยเป็นแบบนี้อ่าแบบนี้เลยคนละเรื่องฟ้ากับดินนะครับอย่างเงี้ยลูกค้าก็ไม่รู้อยู่แล้วว่าเราอัดอัดไฟเข้าไปเท่าไหร่นะครับอย่างเงี้ยเท่าไหร่เยอะแยะขนาดไหนเขาไม่รู้แต่เราเขาเรียกว่าเห็นด้วยตัวเองอะมองด้วยตัวเองอะว่าเราทำดีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าเกิดว่าเดินน้อยๆเดินไฟเดินไฟอ่อนๆไปเดี๋ยวเกิดอนาคตลูกค้าเขาไปเห็นของดีๆของไฟที่เขาสว่างเขาก็คิดอยู่ในใจแล้วเอ้ยทำไมคุณเอางานไฟจะดับจะดับสลัวสลัวไหมผมแบบนี้ทำไมคุณไม่ทำให้มันดีๆแบบนี้ล่ะนี่แหละคือปัญหานะครับก็ฝากเพื่อนๆร้านป้ายดูลองลองดูเป็นแนวทางนะคิดว่าได้ประโยชน์ก็แชร์บ้างเผื่อได้ประโยชน์คือเอาไปให้คนที่เขาอยากดูดูเอาแต่ถ้าเกิดว่าคิดว่าไม่ได้ประโยชน์ก็ไม่เป็นไรก็ตามนั่นแหละแต่ผมคิดว่ามันประหยัดเวลาผมเยอะเดี๋ยวผมจะเอาไปให้ลูกน้องดูในวงเล่า <laughs> นะครับคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับมีอะไรอยากจะให้ไลค์อะไรก็ส่งเข้ามาได้นะครับจะเอาผลงานอะไรมาให้ดูว่าปัญหามันเกิดอะไรบ้างนะครับหรือมีข้อจะถามอะไรก็แชทมาถามแล้วกันโอเคนะครับประมาณนี้คลิปนี้ตอนนี้ก่อนสวัสดีครับไปแล้วโอเคครับไปแล้วครับ